สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเฮียจะพาทุกคนมาล้วงลับความปังเครื่องทำสเลอปี้รุ่นใหม่ของ Kitchenmall นะครับว่าทำไมเป็นรุ่นที่ร้านดังชอบใช้วันนี้นะครับเฮียไม่ได้มาคนเดียวครับเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับมาช่วยในการแกะด้านในตัวเครื่องให้ดูกันเลยนะครับว่ามันดีมันเจ๋งแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วขอเบิกตัวช่างด้วยนะครับ ช่างคิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียทอง
ช่างครับวันนี้เรามีเครื่องทำสเลอปี้รุ่นใหม่ของ Kitchenmall นะครับจะเป็นเครื่องทำสเลอปี้รุ่น EM กับรุ่น EX อยากให้ช่างอะครับช่วยลองแกะภายในตัวเครื่องให้ทุกคนนะครับได้เห็นว่าภายในตัวเครื่องอะมันดีมันเจ๋งแค่ไหน
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนเราไปดูภายในกันเลยครับ ช่างคิดครับขอถามจุดแรกเลยนะครับว่าเครื่องทำสเลอปี้ของ Kitchenmall ทั้งสองรุ่นนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ของอะไรครับ
คอมเพรสเซอร์สองรุ่นนี้นะครับจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของ Embarco ที่นำเข้าจากอิตาลีนะครับคุณสมบัติของคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็คือจะทำให้เครื่องเย็นเร็วกว่ารุ่นก่อนๆครับ
อืม อืมแบบนี้ก็แสดงว่าไปเป็นรุ่นพัฒนาจากรุ่นก่อนๆนะครับแล้วภายในตัวเครื่องครับเป็นยังไงบ้าง
สองรุ่นนี้นะครับจะมีการจัดเรียงที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับจึงทำให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นทำให้การใช้งานอายุการใช้งานของเครื่องเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นครับในส่วนของพัดลมของรุ่นนี้รุ่นของ
ครับ อืม
EX นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
อืมตัวนี้ขนาดกี่นิ้วอะครับ
ตัวนี้มีขนาดที่ สิบสอง นิ้วครับผมแล้วก็ในส่วนของ
อืม
EM จะมีขนาดที่สิบนิ้ว
อ๋อแปลว่ารุ่น
ครับผม
EX ก็คือจะเป็นพัดลมตัวใหญ่แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมาก
ใช่ครับส่วนของรุ่น EX นี่จะระบายความร้อนจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนนะครับจึงทำให้การจัดเรียงพื้นที่ในการใช้สอยแบบอยู่ในร้านนะครับดีขึ้นจะทำให้ประหยัดการใช้พื้นที่มากขึ้นครับ
อืม อ๋อช่างหมายความว่าถ้าเป็นรุ่น EM อะครับคือลมเข้าออกจากฝั่งด้านข้างออกอีกข้างหนึ่ง
ใช่ครับผม
ส่วนรุ่นของ EX อะครับเข้าข้างใต้แล้วออกด้านหลัง
ใช่ครับ
ทำให้เวลาวางเครื่องอะสามารถวางติดติดกันได้
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ความร้อนกระจายออกไปด้านข้างทำให้อีกเครื่องหนึ่งไม่เย็นใช่ไหมครับโหได้ยินอย่างเงี้ยแล้วทุกคนรู้สึกอยากใช้ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับช่างครับแล้วอย่างสองรุ่นนี้ครับการทำความเย็นอะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ สองรุ่นนี้นะครับสามารถทำความเย็นได้เร็วภายใน สามสิบ นาทีครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น EX นั้นอุณหภูมิต่ำสุดก็คือลบสิบสององศา
ลบสิบสององศา
ส่วนรุ่น EM ก็อุณหภูมิลบต่ำสุดคือลบสิบองศาครับผม
อืมถือว่าไวมากเลยนะครับทุกคนสำหรับธุรกิจที่ต้องการแข่งกับเวลาแล้วก็บริการแล้วอย่างวัสดุของตัวเครื่องนะครับมีความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปยังไงบ้างครับ
วัสดุของตัวเครื่องนะครับถ้าเราดูภายใน body จะเป็นโลหะชุบ zinc ครับผมทำให้ไม่เกิดสนิมครับ
ไม่เกิดสนิม
ใช่ครับแล้วก็จะมีความแข็งแรงทนทาน
อย่างนี้ถือว่าก็ดีกว่าทั่วทั่วไปเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามครับจากทางบ้านที่เขามีปัญหาเข้ามาบ่อยๆคือตัวคันโยกตัวคันโยกเนี่ยครับเห็นว่าของทั่วไปอ่ะมันจะมีการแตกหักและอย่างของเราสองรุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สองรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับรุ่น EX นะครับจะเป็นคันโยกที่เป็นโลหะ
ครับ โลหะ
เรียกได้ว่าแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น EM นั้นจะเป็นพลาสติกที่มีความหนากว่าท้องตลาดทั่วไปครับผม
ถือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดใหม่แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดี
ใช่ครับผมในส่วนด้านในนะครับผมก็จะจะมีไฟ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับคุณสมบัติของหลอดไฟ แอล อี ดี ก็ส่องสว่างได้ดีกว่าแล้วก็ประหยัดไฟกว่านะครับถัดมาก็จะเป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับทำให้หลอดไฟนั้นขาดยากกว่าเดิมนะครับบางทีแบบเวลาส่งซ่อมมาหลอดไฟชอบขาดรุ่นก่อนๆเนี่ยครับก็ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้เลยว่าระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ถัดลงมาครับก็จะเป็นมอเตอร์ชุดใบกวนนะครับมอเตอร์ชุดใบกวนชุดนี้ก็จะเป็นกระแสไฟของ ดี ซี นะครับคุณสมบัติของกระแสไฟ ดี ซี ก็จะเป็นกระแสไฟตรงทำให้มอเตอร์นั้นคงที่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคอยความร้อนนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นความพิเศษของรุ่นนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ดักฝุ่นดักละอองนะครับดักความชื้นด้วยซึ่งจะอยู่ตรงด้านล่างจะเป็นตรงนี้
อื ม
แบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับทำให้ฝุ่นที่จับตรงนี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาในตัวเครื่องได้นะครับแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยตัวนี้ก็ถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เลย
อืม อืมงั้นแปลว่าอย่างที่ช่างคิดพูดมาเหมือนเมื่อกี้นะครับทุกคนเราจะมีตัว แอล อี ดี ที่มีซิงค์ช่วยระบายความร้อนทำให้มันยืดอายุการใช้งานของตัวไฟได้มากขึ้นแล้วก็ระบบตัวของมอเตอร์ใบกวนใช่ไหมครับที่เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะอัปเกรดมาใหม่
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวซิงค์ระบายความร้อนของตัวพัดลมอ่ะที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับผม
แถมยังมีฟิลเตอร์กรองข้างในเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปด้านใน
ครับ
อย่างของทั่วไปอ่ะมันไม่มีตัวนี้
ไม่มีครับ
มันเลยทำให้ข้างในอ่ะมีฝุ่นเกาะจับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับถ้าฝุ่นเข้าไปจับข้างในก็จะทำให้ความเย็นนั้นไม่เสถียรครับจะทำให้เครื่องนั้นเย็นช้ากว่าเดิม
อ๋อมันก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมที่ลูกค้าใช้ไปนานๆแล้วต้องเอาเครื่องมาทำความสะอาดภายใน
ครับผม
ช่างคิดครับแล้วอย่างภายในของ อี เอ็ม เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อแตกต่างของ อี เอ็ม แล้วก็แล้วก็รุ่น อี เอ็กซ์ นะครับในส่วนของมอเตอร์ใบกวนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดี ซี เหมือนกันครับผมแล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนตัวนี้พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับมีแผงคอยร้อนหนาสี่นิ้วซึ่งทำให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการดักฝุ่นในระดับหนึ่งด้วยครับ
อืม ทำไมมันถึงดักฝุ่นได้อะครับ
เพราะว่าบางทีเราพัดลมตัวนี้มันดูดเข้ามาครับมันมีแผงคอยร้อนสองชั้นมันก็จะดักดักแค่ชั้นนอกไปก่อนซึ่งมันจะเข้ามาข้างในได้ยากขึ้น
ครับ อ่า อ๋อ อืมโอเคครับทุกคนอย่างที่ช่างคิดพูดเมื่อกี้ครับก็คือมันจะมีตัวมอเตอร์ของใบกวนเป็นระบบ
ใช่ครับ
ดี ซี ซึ่งก็เหมือนกับรุ่น อี เอ็ม ของเรานั่นเองแล้วก็อย่างพัดลมมีขนาดใหญ่ถึงสิบนิ้วแล้วก็มีตัวคอยร้อนหนาถึงสี่นิ้วซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นเพราะว่าคอยร้อนใหญ่
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยดักฝุ่นได้ด้วยเพราะว่ามันมีความหนาฝุ่นก็จะเข้าแค่ชั้นแรกๆเท่านั้นทำให้ภายในตัวเครื่องค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปื้อนถูกไหมครับช่างคิดครับอันนี้มีคำถามอยากรู้ว่าถ้าเป็นสายสุขภาพน้ำตาลน้อยเราจะเลือกเครื่องแบบไหนดี
ใช่ครับ ถ้าเป็นสายสุขภาพนี่ผมแนะนำให้เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ เลยครับเพราะว่าค่า Brix ของรุ่น อี เอ็กซ์ นี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ Brix
ใช่ครับผมในส่วนของรุ่น
อืม
อี เอ็ม นั้นจะมีค่า Brix อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ Brix
ครับผม
อืมงั้นก็แปลว่าถ้าสมมติว่าถ้าใครเป็นสายสุขภาพหรือว่าแบบชอบทานหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ จะดีกว่า
ครับผม
อันเนี้ยฮะที่เห็นของร้านทั่วไปแบบตามท้องตลาดเลยนะเครื่องทำ Slurpee อ่ะส่วนมากจะทำได้แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Brix แต่รุ่น อี เอ็กซ์ คือได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่แล้วครับ
อ่า
เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับสายสุขภาพที่กินหวานน้อยแล้วก็ลดน้ำตาล แนะนำเครื่องรุ่น
อืม
อี เอ็กซ์ เลยครับ
โอเคครับงั้นแปลว่าถ้าใครสายสุขภาพ อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ช่างครับเฮียสังเกตเห็นตัวปุ่มควบคุมของทั้งสองรุ่นนะครับมันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของฟังก์ชันของรุ่น อี เอ็ม นะครับจะมีฟังก์ชันหลักๆก็คือทำเป็น สเลอปี้ แล้วก็เป็นน้ำหวานนะครับแยกโถนะครับเป็นสามโถนะครับแล้วก็มีปรับอุณหภูมิเพิ่มความเย็นแล้วก็ลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิได้นะครับทั้งสามโถเลยแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่างให้กับในตัวโถนะครับหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับจะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับจะแสดงผลอุณหภูมิแต่ละโถนะครับอันนี้จะเป็นโถหนึ่งโถสองโถสามนะครับว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในส่วนของฟังก์ชันของรุ่น อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบทัชสกรีนแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีโหมดทำสเลอปี้แล้วก็โหมดน้ำหวานนะครับแล้วก็มีตัวเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ลดอุณหภูมินะครับตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างที่โถอยู่ที่หกสิบสี่แบบนะครับแล้วก็มีโหมดของละลายน้ำแข็งด้วยนะครับเรียกได้ว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันที่จะหลากหลายกว่ารุ่น อี เอ็ม ครับ
เห็นไหมครับทุกคนเครื่องทำสเลอปี้รุ่นใหม่ของเราอ่ะมันเจ๋งจริงๆ Kitchenmall นะครับขอน้อมรับและจะนำคำติชมของคุณลูกค้าทุกท่านมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสินค้าอยู่เสมอนะครับอย่างสายสุขภาพอ่ะก็สามารถทานได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณช่างคิดมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลเทคนิคนะครับในคลิปนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาที่โชว์รูมนะครับได้ทั้งสามสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นที่สาขารังสิตขอนแก่นแล้วก็สุพรรณบุรีนั่นเองช่างคิดครับลองช่วยรบกวนปิดคลิปให้ผมหน่อย
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆจาก Kitchenmall ครับผม
เฮียท็อปและช่างคิดนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บบ๊ายบาย